อ่าโอเค
เอ้าอะไรวะ
อ่าโอเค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 
เดี๋ยวไฮบูมสู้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 
เลด
สู้สู้ไฮ
เกมมาจะ
มาดิ
ได้เหรอได้เหรอ
ไอ้เหี้ยดาโชเมืองไทยกูเปลี่ยนชื่อให้ละ
มาดิ
อ่าดาโชเมืองไทย
มาดิ
เออมาดิแล้วถ้าแล้วถ้าเมื่อกี้ตายอ่ะ
เย้ดาโชเมืองไทย
โอ้โหมึงดูมันแบดเหี้ย
โอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ย
มันแปลได้ขนาดนั้น
โอ้โหโอ้โหเหี้ยแพ้ไม่หยุดเลยเหี้ย ถ้าชื่นชอบและอยากสนับสนุนช่องเราเป็นพิเศษก็สามารถสมัครสมาชิกรายเดือนเพื่อสนับสนุนผมและน้องตัดต่อได้นะครับเพียงเดือนละห้าสิบบาทเท่านั้นได้สิทธิ์ดูคลิปก่อนใครตัดต่อเสร็จไม่ต้องรอคิวอัปโหลดเราจะลัดคิวให้ลูกบ้านหลังเขาเราได้ดูก่อนเลย แต่สุดท้ายคลิปไม่ได้ดูทุกคนนะแค่ลูกบ้านได้ดูก่อนเฉยๆ และอื่นๆตามรายละเอียดบนหน้าจอเลยครับส่วนใครไม่สะดวกสมัครสมาชิกก็ไม่เป็นไรแค่ช่วยเรากดไลค์คลิปหรือว่าคอมเมนต์ก็สามารถช่วยสนับสนุนช่องเราได้อีกทางนะครับช่วยหน่อยนะคนจะได้เห็นคลิปกันมากขึ้น แต่ถ้าใครอยากสนับสนุนพวกเราเป็นพิเศษแล้วก็ตอนนี้ YouTube ก็มีระบบคอมเมนต์แบบใหม่ที่เรียกว่า Super Thanks เป็นอีกช่องทางที่ทำให้คนดู Donate Support พวกเราได้เพียงแค่เลื่อนลงไปใต้คลิปครับคุณจะเจอปุ่มขอบคุณแบบนี้กดเข้าไประบบจะขึ้นหน้าจอมาให้คุณคอมเมนต์และเลือกยอด Donate ที่คุณต้องการเป็นอีกทางเลือกของการสนับสนุนพวกเรานะครับหมดช่วงขายของแล้วไปชมคลิปกันได้เลยครับ
เอามันเอาแค่มาซี่อะดิ
สมาซี่ก็น่ารักจริงแต่ตัวอื่นไม่ทำเลยเหรอวะ
แล้วก็ nerf แรกแรกแรกๆก็ทำให้มันโหดอยู่หลังๆก็
ฮะมึงกดแรงเหรอ
nerf
ฮะ
แรงอะไร เฮ้ยทำไม
What
แรงไหน
เป็นแรงอ่ะ
อะไรเนี่ย
ใครกด
เอ้า
แล้วทำไมเป็นแรงอ่ะ
ใครมันกด ใครมันกดกด
ใครกดอ่ะ
เอ้า เอาใครกดอ่ะ
กูไม่ได้เป็นคนกด
ใครกด
เอ้าใครกดอ่ะ
ใครกด เอาใครกด
No โอ้ this game is so bad
แต่เอาเอาตามสบายนะคือถ้าจะเล่นก็
โอ้ แล้วกดแรง
ก็ตามสบายเพราะอะไรเพราะพวกกู unrank พวกกูไม่มีไม้ให้เสีย
ใครกดวะ
อะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เห็นไหม not calibrate มีแต่พวกมึงอ่ะจะลบ
ไอ้ใครกดวะ ไอ้ใครกดวะ
ไอ้เหี้ย
โอ
เนี่ย
ใครกดวะ
้
เมื่อกี้ใครเป็นคนกดหาห้อง
คือคือ
ไม่
กูไม่มีทางเพราะว่าคิวของกูมันเป็น
ไม่ได้กด
all pick ตลอดเวลาอยู่แล้วไม่มีทางเป็นแรงได้เลยเหี้ย
ไอ้ฮั่น
ฮะ
มึงเหรอครับมึงเป็นคนกดเหรอ
เอามาจริงจังจริงจังก่อนนอนจริงจังก่อนนอน
มันต้องมีใครสักคนเผลอเนี่ยแหละ
มันต้องเป็นคนมีคนกดกูไม่ได้กดกูพับจออยู่
พับจอเหมือนกันเนี่ยนั่งเมื่อกี้นั่งเลื่อนดูเฟซอยู่
เออกู
ใครกดไม่รู้อะ
กูเปิดจอจอกูเปิดจอซ้ายอยู่อ่ะกูรู้แค่เนี้ย
เหยียดแม่
ใครกดไม่รู้
โอเคไม่เป็นไรเล่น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 
ทำไมทำไม
ไม่อะกูไม่มีไม้เสียกู โยนยังได้เลยเอาจริง
ทิงเกอร์สี่
ใช่ไม่น่าเซนที่บล็อกเลยมั้ง
เข้าปั้นแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ไม่เลอะไม่ตายเหรอ
เออเมื่อกี้เห็น skill กิมตกป่าว่ามันอัพอะไร
อืมไม่รู้อ่ะ ต้องถามพี่ปอมพี่ปอม
ไม่เห็นไม่เห็น
จะเสียเลือดเยอะสัตว์
เลยไม่มีแอโร่สีเขียวคีปเลย
ไว้หนึ่งวายหนึ่ง ปกติ
ทิงเกอร์หลุดทิงเกอร์หลุด
ไม่ต้องให้กด skill เลยวะ
ดู Mirana player ไอสัตว์
เดี๋ยวไปน้อมไปตาม
แม่งเห็นไอ้ท่านวาร์ปแม่งใส่กูเลยสัตว์
แต่เจอจัดต้นไม้ให้ผ่าไฟดิ้งมันเอ๋อดิ
อ่ะให้
อ่า
สวย
ท่านมีแมงโก้เหลือปะจะได้ไม่สั่ง
สวยงาม
ไปอันนี้หลอน
ได้หมดได้หมดได้หมด
ค่าทิงเกอร์ค่าทิงเกอร์ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
กูเพิ่งเห็นว่าคีบไก่สามตัวไอ้เหี้ย
โดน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 
เฮ้ย ตาย ไม่ตาย อันนี้พุ่งมาแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่พุ่งแล้วพุ่งแล้ว
โอ้ย ครับ
ไม่ได้
คือคลิปไก่มันเยอะเกินนี่รัดคลิปไม่ได้เลยสัตว์
ทิงเกอร์ยังไม่ตายเหรอ แซด
มันบูทกับไอ้นาวิเลส
ไม่พูดถึงทิงเกอร์ทิงเกอร์
ไม่ตายไม่ตายเฟรดี้ไฟ
ลองไพรมอลไหม
โหเชี่ย
ได้
ลองลองดู
ยิงขนาดนี้
เชี่ยมันเดินถอยไป
ถ้าจริงรอรอให้ผมตีสโลว์ก็ได้
เจ็ดสวิสตอมนะกูไปละกูไปละ
โอเคโอเค ได้ไปด้อมแล้วกลับมาผมได้เฟดบูทแล้วไล่ไพมอลทัน
อืมมาแล้วไปเหมือนกัน
เหี้ยน่ารำคาญสัตว์ที่วอย
น่ารำคาญสัตว์พ้องตายฮีโร่สายฟ้าสองตัว
อ่าแต่อะไร แต่กูได้ก่อนอะ
ไพมอลไปนะ
เออมาเลยสามตัวไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูได้ก่อนแล้วเรียบร้อย mission complete
ห้ามมาคนเดียวมาคนเดียว โอ้โหแม่งหกละสัตว์
กลางต้องเติมขวดไหมครับ
มันไม่ได้วาร์ปไปหรอเมื่อกี้
กลางต้องเติมขวดไหมครับ
เฮ้ยมีใครวาร์ปบนปะ
ได้ได้ได้
เดินมาเดินมาเดินมาเดิน
ไม่เห็นหรอวะ พี่บอมปักวอร์ดขวาตรงนี้นะ
ได้
มันเดินไปแล้วก็วับบน
มีมีแน่นอน
นู่นนู่นนู่น แปดนาทีรูนต่อนะ
มันดีไนวอร์ดทิ้ง
อ๋อดีได้ทันนะ
มันระยะไกล
ตอนนี้โคตรจนเลยเฮีย
อัพสามมา
แปดนาทีรูนแปดนาทีรูน
สแต็กเยอะ
รูนนี่นี่ connect sniper อยู่ เอาแค่นี้
โอ้ยน่ารำคาญสัตว์เฮีย
สวยงาม
ได้ได้ปะ
sniper จะวิ่งมา ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้
เอาสไนไปเอาสไน
ปึ๊บปึ๊บ
วอยมาระวังโคโน
วอยมีโคโนวอยมีโคโนวอยมีโคโน
โอ้โหเฮียไม่งวิ่งมงขี้ปลา
โอ้โห ไม่มีสแต็กตรงนี้ดิ
อาเครุนอาเครุน
ไปเอาไปช่วยไปช่วย
มารับหน่อยมารับหน่อยมารับหน่อย
มา
โอเค
รอสู้ ปึ๊บไม่โดน
เอา
ไม่มีทีพีกูไม่มีทีพี
ถอยเลยถอยเลยถอยเลยโคโนโคโน
ถอยถอยถอยโอ้โห
สู้ได้ละสู้ได้ละ
สามวิวินรันมา
ไฟหม้อมา
ไม่น่าตาย ออนไดเรชั่น จบ โซโลคิวกิม
ไม่น่าไปเลยเฮีย
มีคนอยู่ตรงนี้คิดว่าเป็นไพมอลหรือสไน
เฮ้ยล่าง ไฟมองอยู่นี่
จากโคโนแล้วจากโคโนแล้ว ชี้ได้
วาร์ปอยู่วาร์ปอยู่
กำลังวาร์ปห้าวิ
กูมีเมกกูมีเมก
พี่อันอย่ากลัวพี่อันอย่ากลัว
ไม่กลัวกูกูยืนแบบ เท่เลยอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ตาย ไม่ตายวะ
กูยืนเท่อยู่มึงไม่เห็นเหรอยืนแบบเออเลยอ่ะ
เผื่อเผื่อไงเผื่อถอย
โคโนกับโซบายแล้ว
ชาโดว์มูเลตเมื่อกี้โอเค
มีสิ่ง อ่าเตรียมดัดไว้ด้วย
ทิงเกอร์ตรงกลาง
ชี้ได้ชี้ได้ชี้ได้
ซิงเกิลซิงเกิลทีเดียว
ต้องพกดัดตรงนั้น
วอร์ดกลางหายแล้ววอร์ดกลางฝั่งเรา
เขามีห้าตัวตรงกลาง คิดว่านะ
พี่ป้อมระวัง
ว่าละ กูดีนายละ
วอยดับเบิลดาเมจ
โอ้โหแล้วแบชเกินไอสัตว์แอมรูนด้วย
แอดวายข้างบนถึงรอง
ไอเหี้ยมึงอันนี้อะไรแฮกแบชเหรอ
ลองดูได้
นึกว่ามันจะดีนาย ward ตัวเองทิ้งนะเนี่ยตอนแรกแบบพอกูรู้แล้ว
วาเลน่าเลย
วอยมาวอยมา
ขอคิว ไม่ได้
อ๋อ
วอยวอยรถฟาร์มวอยรถฟาร์มวอยรถฟาร์ม
ไม่มีเลน่าแล้วดิ
กูจี้กูจี้กูจี้โอ้โหแบช แบชอีกแล้ว
โอ้ย
เฮียที่กูเฮียโอเค
โหไม่ถึงว่ะแค่เล็งสั้นไป
โดนใบอยู่ ใส่ฟรี
อันอันนี้ไฟฟรีของทนายเลย
ยังไม่ไหววะ
แต่ มันมันซูมสองซูมลิงแล้วตายเลยไอ้เหี้ย
โอ้มันแบชอีกแล้วอ่ะไอ้เหี้ยโอ้โหดู
โห เดี๋ยวมึงแบดเกินอันเนี้ย
เออมึงแบชเกินไอ้เหี้ยเด็กเล่นเกมเก่ง
ใช่ไงสัตว์กูร้องเลยข้างบนอ่ะยังไม่ไหวจริง เอ้า
อ่าโอเค
อะไรวะ
อ่าโอเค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 
เดี๋ยวไฮภูมิสู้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 
เลด
สู้สู้ไฮภูมิ
เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับไอ้เหี้ย
มาดิ
สู้ไฮคุง
มาดิ
ได้เหรอได้เหรอ
ไอ้เหี้ยดาโชเมืองไทยกูเปลี่ยนชื่อให้ละ
มาดิ
อ่าดาโชเมืองไทย
มาดิ
เออ
เออมาดิแล้วถ้าแล้วถ้าเมื่อกี้ตายแบบกดเอาความเล็ดพลาดอ่ะ
เย้ดาโชเมืองไทย
มาดิ yes ไม่ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
ดีดีมาดีมาดีมาชื่อนี้ดาโชเมืองไทย
ยี่สิบเอ็ดเอ็กทียี่สิบเอ็ดเอ็กทีเพื่อน
คนหนึ่งไอซืนคนหนึ่งดาราชโย
เฮ้ยมีคนวิ่งบริง
กูหายแล้ว ใช่เหรอเรามาตรงนี้เลยเหรอ
มันนึกว่าไม่มีวอร์ดเลย
อ้าว
มันนึกว่า easy kill อะดิ
As you will it, I could have hit Roshan with my eyes closed.
เมื่อกี้จ่ายโคโนยังยังใช่ปะ
ยัง
ไม่วามนะถ้าจะวาร์ปพาไปหน่อย บอกด้วย
เข้าประตูถ้าจะวาร์ป
กูมีวับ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 
ตรงสิ่งที่ท่าน
ผมผมเข้าประตูนะถ้างั้นอะไปนะไปนะ
กูวับนะ กูวับนะ
เข้าประตูเข้าประตู
กิมกิมกิมก่อนกิมก่อนกิมกิมกิม
มันถอยมาเลยมันถอยมาเลย โดนละ
กินกินกิน
ปืบปืบ
น่ะเราสู้ต่อได้เลย
On the prowl.
คนอื่นได้ไหมอะ
ก็ไม่ใช่เฮียนั่นอ่ะ
หรือมันไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้วไปหมดแล้ว เฮ้ยวอยกลางวอยกลาง
ต้องมีอาร์เกนิมเหรอ เกมนี้
cannot cannot ไม่เอาป้อมบนแล้ว
ที่มันดีเพราะว่านั่น
อืม
ข้างบนใช่ไหม
แหละถูกต้องเหมือนที่แชทบอก
Forward, pet.
ก็ไม่สู้ร้อยเปอร์เซ็นต์
มันเหมือนมันไม่มาว่ะ
เขาน่าจะปล่อยปะ
Yes.
โอเคเราป้อมนอกเขาออกแล้วเราก็คุมพื้นที่ไป
จะ จะลองขึ้นไหมมีเลดมีแมนต้า
เราโลตัวหน้า
แต่เขาบนบนบ้านเขาเก่งนะ
ไพมอล บี เค บี
คือถ้าเราถ้าเรา break high ground ได้คือเราก็คุ้มแต่ถ้ามันยากเออเออเออ เชียมีวอร์ด
เฮ้ยไทยที่นี่ตายอ่ะ
ดัด ขอบคุณ ดัดอะ
เกิดให้แล้ว
แอโร่โดนละ
เอาเฮียกูกูแบกเฉยเลยสัตว์ตอนแรกจะสเปียร์ไม่โดนแม่งแบกเฉย
อ่าเนี่ยเนี่ยได้ละได้ละ
ไม่มีวอยพี่ปอมมาเดิน
เรา <laughs> เราได้ละ เรา break high ground ได้ละ ว้าว
เอาไว้มันให้มันเคยเคนไฟตัวเอง มันหลอนเนี่ย ฮัลโหล
ขากลับ
โอ้ยคือกูอะ คือวอยมันตายได้เมื่อกี้ไอ้ไอเด็ก กูต้องช่วยมึงอะเด็กแต่มึงมีไอจิ๊ดไง
อะไร
เหี้ย เราคุณภาพ
เมื่อกี้ไอ้สไนเปอร์เฮอริเคนไฟตัวเองเฉยเลย แล้วมันก็พุ่งมาตาย
วิสตอมมาละ
น่าชนะละ
ใครบายมาเมื่อกี้
ไอ้ไพมอล
อ๋อไปมองไอ้เหี้ยแม่งหายไปแล้ว
ใช่
โอ้ยกดผิดคือแคสไอ้สัตว์
หลัง แปลก
คือแคสไอ้เหี้ย โอ้ยจะมีคนไปเลยดิ
โอ้ยเฮียไม่ถึง
ไม่ถึงเหมือนกันนะดิเหี้ย
ชิบหายโนนนเออ
ตัดหน่อย
โอเค
ไม่มีจ้า
ยัดยัดอยู่กับคนที่อยู่ในหลุมอะ
ไม่ไม่ตายเหรอ
ฆ่ามันฆ่ามันเออ
กิมเมอร์พาวเวอร์
เป็นไงละมึงอิงเกอร์แรนดอม
ไอเด็กมันหมดแล้วมึงหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วหมดแล้วเอเจหมดแล้วนะเอเจหมดแล้วนะเอเจหมดแล้วนะ
วิต้อมขวานะวิต้อมขวาว่างๆไปเอาเลย
โอ้ยเชี่ย
หมดแล้วนะ
โดนอะไรตายนะ
วิต้อมขวาวิต้อมขวา
แบดอะดิ ถอยถอยถอย คีบกันเวท
ไม่ได้กะจะเอาเลยประเด็นนี้เฮีย พี่ดอกบอกไปได้ก็ไปดิเฮีย
คีบกัน
เขาเข้าบายมาเลยนะโอเค
คัดสรรมาโดยเฉพาะไอตัวเนี้ย
ไปเอาวิสตอม
Of course.
บอยเข้ามาจากซ้าย
เพราะว่ากูไม่น่าจะได้ไม่น่าจะได้นี่อยู่แล้วอะหมายถึง
สวัสดีครับ
ไม่น่าจะได้
ปรึบปรึบ
ได้ได้โฟกัสไฟใครดีๆสักคนมันน่าจะได้เล่นแบบ utility มากกว่า
ได้ไปละ
อ่า
On the prowl.
อะไรเนี่ย
Allies!
กูไปแบ็คกูไปแบ็ค
ตัวตัวปลอมมีเฮียว่า
โอ้ยเดินไม่ได้
I'm on
ไซเปอร์เห็นไหม
โอ้ยสิ่งไม่ทันโทษ
คิว
ปรึบปรึบ
ดูไว้หน่อยดูไว้หน่อย
ดูแล้ว
กำลัง
เปิดแผลเซนาโร่ว้าว คอมโบอ่ะ
ไปเร็วดาราชโยฆ่ามัน
ไม่แบเลย
โอ
ฆ่ามันดาราช้โย
ยเหี้ย
โอ้โหมึงดูมันแบดเฮีย
โอ้โหเฮียอะไรเนี่ย
มันแบได้ขนาดนั้นนะ
โอ้โห โอ้โหเฮียแพ้ไม่หยุดเลยเฮีย เฮียมึงแฮก
ไอ้เหี้ย
มันแฮกครับผม
ไอเด็กมึงมีเอาเรื่องตี
มีภาพไปเฮียถ้าไม่ได้สิงโคตรเกลียดเลยพวก player เฟเดตบอยแบดรัวๆเนี่ย กูว่าเขาเล่นครึ่งขวาอยู่
ไข่ปะมีมีมีเฮกนะมีเฮกนะ
เชียร์มีเซนที่หน้าบ้าน
โดดได้ปะล่ะ
เอาลงอ่ะ เปิดก่อนได้ปะล่ะ
โนเฟเดตบอยวอยกำลังทีพีวอยทีพี
เออ
ผมสิ่งที่ได้ผมสิ่งที่ได้ชิวชิวชิวผมสิ่งที่ได้ ผมเชื่อ
What the fuck ไอ้เชี่ยอะไรวะน่ะ What is that อ่ะ
อะไรอะ
เจ็บเจ็บเจ็บท้องเจ็บท้อง
เชี่ยอะไรวะเชี่ยอะไร ไอ้เชี่ยจู่โจมทางจิตใจว่ะช็อตนี้เฮ้ยเบิร์ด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 
วาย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 
โอ๊ย เร็ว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 
แม่งยังไม่ตายอีกไอ้เชี่ยตีบ้านโนโคโนแล้ว
อะไรอะ
เชี่ยมันจะโดดลีแล้วดิ
ไม่น่าชาร์จเต็มเลยพี่ดอกพี่เชี่ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ใจเย็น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 
ไอเด็กอยู่ไหนวะ
คืออะไรวะเมื่อกี้
ไอเด็กมึงอยู่ไหนอะ
เอ้ามันจับหุ่นได้ไงวะมันคืออะไรวะ
มีคนกดไอโฟนใส่มั้งเมื่อกี้
เหี้ย
มันไม่อ๋อมันนันติกิมใช่ไหมแล้วผมก็สิงพี่
เออแล้วแล้วคนหนึ่งโดน
ไม่ไม่ไม่
แม่งหมุนแบบ
อ่ะอ่ะมันเป็นงี้มันเป็นงี้มันเป็นงี้
เอออยู่ในตัวนะอยู่ในตัวพนักงานอะนะเฮียอะไรวะเนี่ย
อัน อันอันอันติกิมไลท์ติวเลอร์กลับมาแล้วเราไลท์ติวเลอร์สิงมาแล้ว <laughs> เจ้า
แล้วกูก็หมุนแม่งเลย
แล้วก็ โอ้
What the fuck was that?
ยังไม่ไหวจะหลุด เจ็บท้อง
ไม่ไหวไม่ไหวจริง
เอ
แล้วมันไม่ได้หมุน้เร็วๆแบบบังนะมันหมุนช้าๆอะ
ย อู้ อุ้ยโดดโหดอะ
โอ้
ก็คือที่กูแบบเล่นตึงๆมาทั้งหมดนี่ช็อตนี้กูคลายเครียดเลยสัตว์
กูได้เฮกแล้วกูได้เฮกแล้ว
ช็อตนี้คือมันโคโนแล้วมันไม่มี damage พอ
มันฆ่าผมไม่ได้ไม่ใครฆ่าผมได้เลย
เยอะ ไม่ไม่ต่อต่อให้มันมีโคโนไม่มี damage เพิ่ม
ไม่ผมจริงผมตอบ
เขาช็อต
เฮ้ยอะไร
ทิ้งก็ทิ้งก็ทิ้งก็เออไอ้ที่นี่ที่นี่
วอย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 
โอ้แม่งโฟกัส
ได้วะ
โอ้โห
เราเป็นยังไงวะ
โดนโดดชาตัน เฮียแม่งโดดขึ้นบ้านละ
อ่าเอ่อ อ่า
เกิดอะไรขึ้นวะ What happened?
โอ้ไม่รู้เกิดที่อะไรขึ้นมาเมื่อกี้
เกิดเรื่องคือ เราเบิร์สมันไม่ตาย
แฮกแล้วแฮกแล้วแฮกแล้ว ยักอยู่ไหน
ดีเรคชั่น
มันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
อย่าได้มานามานาหมดอ่ะ
เอาแล้ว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  เอาแล้วเอาแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้เจ้า
แต่ไปพันสอง
เอาเสีย อะไรวะแล้วมันทีมกูตายแล้วอ่ะ
ให้เขาไปเถอะให้เขาไปเถอะ
เฮ้ย my my team dead
ผมมีก็คีปแล้ว ปลารอโรชารอบถัดไป
ไอ้ไอ้บอยมัน บอยมันรอบพอดีเทคชั่นหลายรอบแล้ว คิมเมอร์มันอะ
เอ็ม เค บี นะ เอ็ม เค บี จะมานะเพลเลตวอย
คือ
เอ็ม เค บี นะ
เออโอเค
ปัญหาไอ้เหี้ยมันต้องออกเอ็ม
ถ้าสกัดเคอเรียตรงนี้ได้คือมึงปลอดภัยเอ็ม
เค บี ด้วยเหรอมันฆ่าพี่แบบโดยไม่มีเอ็ม เค บีทุกรอบอ่ะ
เค บี
เราลองแบบ
ถ้าอยากข้ามมีมูลอะไรนะ
ลองเหรอเอาจริงเหรอ
ยังอยู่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 
ไม่รู้ดิ
ไป อ่ะไปแล้วก็คือโดนโคโนแล้ว
มันมีวอร์ดอะดิ
ช่วยหน่อย
โดนไหม
โดนแอโร่ไอสัตว์เป็นไงล่ะเฮีย
สวย อาบิอาบิซอลเชนอาบิซอลเชน
นะ
ทำไมโดนแอโร่
มาไปไปด้วยกันเลย ไอพีพีไอเชี่ยบายแบ็คเฮ้ยแต่มันไม่มีโคโนด้วยว่ะ
บายแบ็กอีก
เชี่ยพวกนี้แม่งทำบุญวัดไหนวะบอกกูทีดิกูจะไปด้วย
ไปทั้งเกมเลยดิ
พวกนี้วะ แม่งเดี๋ยวรอดนู่นเดี๋ยวแบชนั่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนู่นอะไรก็ไม่รู้
อู้ เจ็ดหกสี่สอง
เฮ้ย
วาย
เรายังไม่ได้ทีสี่เลย
เออใช่ไอ้เหี้ยกูก็หาตั้งนานเลยพี่
<laughs> มีมานาฟา
เราจะขึ้นล่างใช่ปะ
ขึ้นไหนก็ได้
คือใครจะ refresh เปล่าแต่ว่าน่าจะกูน่าจะ
ไม่เอาไม่เอา
ขึ้นเลนขึ้นเลนไหนผมจะปักธงอีกเลนเนี้ย
ขึ้นล่างขึ้นล่าง
โอเคถ้าขึ้นล่างผมปักบนเลย
เรากำลังจะมี buyback
ใกล้ถึงบ้านกูจะมูลไลนะ
สิ่งอะไรเนี่ย หรือว่าเก็บ
สิงโตเปิดสิงโตเปิดสิงโตเปิด
เอาจริงอยากให้มาเป็นตัวทอนมากกว่า
ปืบปืบหายหมด
เออใช่มันถ้าถ้าที่แบบได้ได้เป็นตัวตอนมันสวยมากเลย
ก็ต้องสิง ก็มันก็ต้องสิงไอ้ฮั่น มันก็ต้องสิงไอ้ฮั่นนั่นแหละ
ไม่ไม่ไม่เอามาดีกว่า
กูมูลไลนะ ดูนะมันจะโผล่มาแก้วอร์ดหรือเปล่า เฮ้ย มันจับกู
มันเอามันเล็งกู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 
เอฟเอฟเอฟ
สไนด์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 
มันเล็งกู คนโอไปแล้วคนโอไปแล้วคนโอไปแล้ว
แล้วกูจ่ายอะไรไม่ได้เลย ว้าว โอ้ โหมึงจะ
I repeat I repeat
แบนไปไหนวะไอ้เหี้ยโอ้โหเกือบตาย
แบนได้ขนาดนั้นนะ
ตายตายไอ้ที่ไม่ตายสัตว์
มันบายนะมันบายนะ
อะดิมั่ว
โอ้มเรียบร้อย ปืบปืบ จับกูดิเหี้ยกูมีโลตัสไอสัตว์
เอาเหี้ยอะไรวะ
แล้วสิ่งอะไรไม่หยุดเลยไง
มันไม่มีโคโนไอ้เหี้ยเนี่ย
<laughs> เหี้ยแม่งโฟกัสแต่กูไอ้เหี้ย
โอ้มันแบน เดี๋ยว ตายเพราะแบนจริง
มันอะไรมันของแค
โอ่้ยเหี้ย พรสายฟ้านี่ก็ออกเหลือเกิน เนี่ยฟรีฟรี
รีเวอร์เซอร์ เราไปกิฟใช่ไหมเราไปกิฟใช่ไหม
วอยอยู่ข้างหลังนะวอยอยู่ข้างหลัง
เดินไม่ได้หรอวะ
สองวิ ตายเฮีย สุดยอด hard carry เฟลเลตบอย sniper
ไม่ไหวพี่พี่
เดี๋ยวนะ
แต่เขาบายมาเนี่ยเขาบายมากี่คน
ชายพี่ชาย
ไพมอบาย
ทนาย ไปเมา
ทำไมไฟนอล
โอ้เฮ้ยบายหมดเลยนี่เฟลเลตบอยก็บายป่ะ
วอยมันไม่ตายสักทีว่ะ
ใช่ใช่ไปไปไปแล้ว
เนี่ย
แต่บอยบายนานแล้วน่าจะมาแล้ว
เอาจริงที่มันไม่ตายเพราะว่านี่ด้วย เราไม่มีเบิร์ด มันพาวอล์กเรื่อยๆอ่ะ มันอัพทาเลนปะ
ไม่เลยที่พี่ไป
มันเอาแบ็คมันเอาแบ็คแข็งด้วย
มันเลือก มันมันมันเลือกทาเลนฉลาดอยู่แต่อีกทาเลนลบหนึ่งทำ ทำ
มันจ่าย Fortify ไปยังบ้านมันอะ
ควรจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
เออ
ว้าวเกมแม่งเหมือนอะไรนะลิควิดเจอกาเดียเตอร์เลยครับ
บ้านบ้านดูบ้านมันดิดูบ้านมันดิ
อ่ะ
ดูบ้าน <laughs> โอเคโอเคโอเค
แวโร่นะ เซอร์ไพรส์ sniper มา sniper มาตรงนี้มีสามคน
วอยวาร์ปกลับ
บ้านมันเนี่ย
ว้าวแล้วว้าวแล้ว
ทุกคนว้ากลับมาดิ
ตีบ้านตีบ้าน
ไม่ทันเลย
ทำแบบวะ
ทุกคนว้ากลับมาดิ
ไปไกล เฮ้
เจอเจ้าแห่งแรป
ไม่มีฟอร์ตี้ใช่ไหมเฮ้ยวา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 ย
ตัวปลอม
ตัวปลอมหรือตัวจริงเฮ้ยจริง
ตัวจริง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 
จริงไอ้เหี้ย
ถอยละ ว้าว arrow แบบ Mirana player
ดอก
แค่มา
แคปิตอล ทุกอย่าง
แล้วโคโน
มันจะไม่รอดเลยเราต้องไม่ใช่วอยปะ ตัวอื่นได้ไหม
sniper ข้างหลัง sniper ข้างหลัง
มีบาแบ็กกันไหมเนี่ย
เนี่ยมีบายแบ็
โอ้โหไอ้
มีบาย
มีบายไป
เหี้ย
ชี้หาย
คือ sniper อยู่ข้างหลังไง
ข้าวอยไม่ลงอ่ะข้าวอยไม่ลงอยู่แล้วอ่ะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เกมพลิก เกมน่าจะพลิกหน่อยๆคือฟอร์เราฟอร์แล้ว
มันฟอร์ตีไปยัง ดูหน่อยเพื่อน
ฟอติไปแล้วฟอติไปแล้ว
แต่มันไม่ในมี
เขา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 ฟอติ
อีกฝั่งอ่ะอีกฝั่ง
บายบายแล้ว warp ลงบายแล้ว
เขาเขาฟอติไปแล้ว
warp ลงตีบ้าน
เขาฟอติไปแล้ว
ไม่ไม่ไม่มีเงินซื้อบูทวะ
เชียก็ขายของดิ ผมมาแล้วครับ เฮียมันใช้ทุกอย่างที่จะขัดกูได้
เอขาด เฮ้ยฟอร์ตีไปแล้ว
ฟอร์ตี้ฟอร์ตี้แล้วฟอร์ตี้แล้วเอาสุดท้ายแล้วโอ้โหแม่ง warp หมดเลยโอ้โหรวมพลังรวมพลังไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่งยิง warp ยิง warp กูหลุด
เหลือแต่วอยเหลือแต่วอยบ้านเราเหลือแต่วอยเหลือแต่เราเหลือแต่วอยเหลือแต่วอยบ้านเราเหลือแต่วอย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่ง warp ยิงกู
จับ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 
ไอ้ skill charge Tinker เพิ่งรู้ว่ามีประโยชน์ด้วยวันนี้ไอ้เหี้ย โอ้
ก็วัดหัว
เฮ้ยใจเย็นนะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มาแล้วมาแล้วหา sniper ก่อน
เอาได้ปะ ไม่ได้ขยับเลยเฮีย
arrow มาแล้ว arrow มาแล้วโดนแล้ว แต่ Tinker ฟรี Tinker ฟรี
เฮ้เฮ้เฮ้ฮะ ทีนี้ตายทีนี้ตาย
ไหน
โอ้ เอ็นเอ็นไอ้เหี้ยเอ็นโอ้โอ้
เออไอ้เหี้ย
ไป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 เอ็นเอ็นเอ็น
ว้าว เกมสนุกมากเลยครับเหมือน จี จี กับทีมสปิริตเลยครับ
แจ็ครุนแจ็ครุน
ทำไมเกมก่อนนอนมันต้องเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยวะ
ก็มันไข่มันกดแรง
เฮ้ยไอ้เหี้ยใครมันไปกดแรงไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตัวไหนมันกดแรงไอ้สัตว์แต่กูน่ะกูคิดว่าน่าจะเป็นไอ้ฮั่นเพราะไอ้ฮั่นมันกดแรงบ่อยช่วงนี้
เออเอาเอาวิดดอมมาดิ
ใช่เหรอ
ใช่ต้องสงสัย
ว่ามึงกดบ่อยกว่ากูนะเว้ย
ไม่มึงน่าจะเป็นมึงเพราะว่าพวกกูพวกกูไม่ได้เป็นคนกดแล้วแล้วไอ้เด็กอ่ะเพิ่งกดออกจากมา ก็เหลือแค่มึงเพราะว่ามึงเพิ่งไปกดไอ้นี่ไปกดแรงกับเพื่อนมา
เฮียกูเผลอกดออกมา แซดเลยนะเนี่ย
โอ้โห
มีบาย
ไม่เป็นไร
เฮ้ยทำไมมันยิงอะไรแปลกๆดีวายปะเนี่ย ดีวาย
เฮ้ยปอดบ้านเลยได้ป่ะบ้านเลยได้ป่ะ
ดีวายดีวาย sniper ดีวาย
โอเคโอเคโอเค
ดีวายเหรอมึงดีวายเหรอไอ้ศาสตร์เบดเวลรู้จักไหมดีเบดเวลอ่ะ
พี่พี่พี่ดอกพี่ดอกพี่ดอก
ไม่มานานะไม่มานานะ
ไอ้เชี่ยไม่มีโฟกัสไฟไอ้สัส
ออกมาได้แค่เลทได้ได้แค่เลทแค่รอบเดียวแล้วตีบ้าน ได้ไหม
งั้นแยกแยกกันตีได้ป่ะแยกกันตีได้ป่ะฝั่งมึงจะได้ไม่โดนโคโน
เออ
มีใครมีบายบ้างมีใครมีบายบ้างทีมเรา
ไม่มีเลย
ไม่มีอ่ะผม
ถ้าตีไม่ทัน
เอาไง
แค่กด
นะไม่
เอาไงเอาไง
เผื่อซื้อบี
งั้น
ไม่ได้ไม่ได้ออกเดโซอะ
งั้นรอกูได้ป่ะล่ะสี่สิบวิอ่ะทันอยู่
เอางั้นรองั้นรอไม่เอาไม่เอาไม่เอาเรา
ได้ได้ได้
play safe play safe
มานาหมดด้วย
เอาตกลงมึงจะเอาไม่เอาจะอะไร
ไม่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 ได้มองเลยคลิปอะ
วอยมาวอยมา
มาแล้ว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 
วอยตัวจริงวอยตัวจริง คนไม่ครบนะ sniper กันบ้านนะ
มาอยู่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 
มัน บี เค บี มัน บี เค บี หาสไนก่อนสไน
เหี้ย damage พี่ดอกอยู่ไหนวะเนี่ยทำไมตีมันไม่เข้าเลย
แอโร่ช่วยขัดได้แล้ว
มาดิ มาดิหนึ่งหนึ่งปะล่ะตอนรอเนาะรอเนาะรอเนาะ
อ่าเรียบร้อย
ทำตัวเองแล้วไอ้เหี้ย
แอโร่ขัดเพอร์ไลท์ทิงเกอร์บิงขึ้นซ้าย
เจอเอ็ม เคบี
เดี๋ยวนะอะไรอะ นี่คืออะไร
บูซาย
แต่เนี้ยกูไม่ได้ออกของ damage เลยเว้ย
ว้าวอย่าเล่นแข่งเลยครับ
มึงก็ดูดิไอ้เหี้ยของ damage ชิ้นเดียวของแม่งไหนไอ้เหี้ยแมวตอมเนี่ย
ยังไม่ได้อัปเกรดที่อะไรเลย
แมวตอมมันน้อยๆ
พี่อันพี่อันเบ็ดพี่อันเบ็ดเบ็ดสไน
แอโร่ <laughs> เกือบโดนว่ะ สวยสวยสวย
ได้ดีไวได้ดีไว
บ้านบ้านบ้านไอ้สัตว์บ้านบ้านบ้านอย่าปัญญาอ่อนอย่าปัญญาอ่อน
เออ เย้
เยี่ยพอลิฟายรีว่ะ
เออสเปนตี้เกมอ่ะ
ขออนุญาตอย่าปัญญาอ่อนไอ้สัตว์
เชีย อะไรเนี่ย
พอพอ
พอนะไอ้เหี้ย
อย่าลิอาจอย่าทำอะไรอย่างนี้อีกนะ
โอ้
สนุกมึงฟังแล้วแค่นี้ก็สนุกเกินไปแล้วสำหรับวันหนึ่ง
โอ้
เออ